ภาพยนตร์ไรเดอร์ Warning ความหลอนกับ สี่ โลเคชันเฮี้ยน
น่ากลัวขนาดเนี้ยทิปไม่เยอะใครจะมาวะ
มึงอย่าทำเป็นเล่นไปที่นี่อยู่ใน list กะโหลกไขว้กูเลยนะเว้ย
ไม่จำเป็นอย่าเฉียดไปใกล้ถ้าไม่อยากหัวใจวาย โรงพยาบาลร้าง หลอนเรียวเฮี้ยนจัดอัดแน่นทั้ง smoke ควัน ฝุ่น มาเต็มแบบไม่ต้องขอ
โลเคชันที่จำแม่นเลยก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลครับ
แปลกมากอยู่ใจกลางเมืองเลย
ล้างแบบล้างเลยครับล้างจริงๆถ่ายในห้องดับจิตก็ห้องดับจิตจริงๆ
รู้สึกว่าเออน่ากลัว
แล้วเป็นซีนที่โอ้โหผู้กำกับชอบควันมากผู้กำกับนี่เป็นหลานลูกหลานสนุปด็อกเขาควันเน้นควันอัดควันเข้าไปปอดกูจะพัง
แค่ดินออกจากจมูกตัวเองปลูกดอกกุหลาบได้พี่คือมันเยอะขนาดนั้นแหละฝุ่นอะ
เสื้อผ้าก็แน่นแล้วพอจังหวะที่ต้อง action อะไรเงี้ยโอ้โหเหนื่อยแบบเหงื่อท่วม
วัดโบราณอายุกว่า สี่ร้อย ปี หลอนยะเยือกเหมือนติดแอร์ รายล้อมด้วยโกศจริงนับร้อย ให้ feel เหมือนงานรวมญาติที่คนพลุกพล่านแต่แค่มองไม่เห็น
วัดก็น่ากลัวมากค่ะ
เป็นซีนสำคัญของเรื่องเลยครับ
โอ้โหหลายเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากเลยอะ
ก็คือเสือยอดกับน้าไก่นี่ตามนัดมามันก็จะมีเป็นโกดเป็นอะไรรวมๆแล้วน่าจะประมาณเกือบสองร้อยธาตุสองร้อยโกดอะไรเงี้ยครับ
ต้องไปถ่ายที่โกดจริงๆต้องไปถ่ายที่เมนจริงๆแล้วก็ป่าช้าก็ลังเลแล้วค่อยไปถามทีมงานว่าเฮ้ยนี่คือของจริงไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
พี่คะอันนี้เซ็ตไหมคะอ๋อไม่ได้เซ็ตค่ะเป็นของจริง
ในใจคิดตลอดเวลาเงางี้จริงเหรอวะคิดจริงเหรอวะ
เจอหน้าตัวเองหน้ากูเองอยู่ตรงธาตุ
บ้านร้างสุดสะพรึง สะพรึงความหลอน สยองทุกตารางเมตร แค่ใบไม้กระดิกก็ทำเอาสะดุ้งเสียวสันหลังวาบ
ชื่อโลเคชันมันคือบ้านร้างสุดสะพรึงที่ไปส่งของให้กับผัวเมียที่ยิงกันตาย
โลมันโหดครับเป็นบ้านร้างจริงๆแล้วก็ฝุ่นมันเยอะมากครับต้องลงไปคานกับพื้นไปอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวครับ
โอ้โหไม่ต้องสืบครับ
ต้องต่อสู้กับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อย่างตดของเอ่อเซียนหรั่งของจริงครับคือหูรูดเขาพังไม่สามารถที่จะบังคับลมตดได้พูดแล้วนี่ยังขมคออยู่เลยครับอย่าเสียงดังไปผีมันยังไม่รู้ตัวว่าตาย
บ้านไม้ในสวน โลเคชั่นเล็กๆที่นี่ ซ่อนไอเทมความสยอง หลอนตั้งแต่ยังไม่เติมผีเข้าเซต
โลเล็กๆแต่ทุกอย่างมันจบอยู่ในโลเดียวได้มีตุ๊กแกครับอยู่ในห้องแต่งตัวตัวเท่านี้ก็เป็นเจ้าของบ้านแล้วมั้งครับเขาออกมาทัก
ตุ๊กแกตัวนั้นดีใจที่ยังได้อยู่ข้างนอกแต่มันมีตุ้งแช่กว่านั้นตอนนั้นมันเหมือนเซตกล้องอยู่ผู้จัดการฟีนอะก็พูดขึ้นมาว่าฟีนดูบ้านหลังนั้นสิก็คือบ้านหลังข้างๆมันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยแล้วก็น่ากลัวมากบรรยากาศก็เหมือนเลยเหมือนบ้านผีสิงเหมือนบ้านร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเออน่ากลัวจริงค่ะอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วพี่คอสตูมเขาก็เดินมาตรงเนี้ยค่ะพอหันไปปุ๊บมันมันกรีดแต่หนูไม่รู้ว่ากล้องเบื้องหลังจับทันไหมแต่หนูกรีดแบบ ขวัญเอ้ยขวัญมาแป๊บหนึ่งแล้วก็โอเคมามามาถ่ายได้ถ่ายได้ เหมือนบรรยากาศมันพาให้เราแบบ กลัวจริง ๆ ใช่ นัด ได้ยินไหม
พาย ไรเดอร์ผีสมจริงมากครับ รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนที่แต่งมาแต่ก็กลัวบางช็อตก็กลัวเหมือนกัน
ถ้าโผล่มาอย่างเงี้ยปุ๊บก็ต้องตั้งหลักก่อนนิดนึง
กลัวมาก ถ้าสมมติว่ามันติดตาก็คือหนูไม่สามารถล้างหน้าแล้วปิดตาได้อะเวลาที่จะต้องแบบไปไหนไปห้องน้ำก็จะต้องเรียกพี่ๆ มีพี่โอ พี่อาร์ตแล้วก็พี่โน่นี่แหละที่ฟีจะต้องไปด้วยครับ <laughs> น้องไปด้วยครับ กลัว
ผมเป็นคน ไม่กลัวผีเลยครับ เจอแล้วปุ๊บแล้วชวนไปกินข้าวได้เลย ใช่ใช่ อะไรใครทักมาเนี่ยแล้วนี่อันนี้ผีทักมาครับแป๊บหนึ่งครับผมตอบเขาก่อนอะไรเนี่ย บุญเข้าสากปีนี้อย่าลืมทำบุญนะอ๋อ ผีทักมาครับ สนิทกันครับ ใช้คำว่า best friend ครับ
ผมกลัวครึ่งหนึ่งครับ ไม่เคยลบหลู่เลยครับ
ผมวิ่งทุกอย่างฮะไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้สุภาพบุรุษด้วย เอาชีวิตกูก่อนเท่านั้นใช่ฮะ
ถึงโลเคชั่นจะหลอน ฟ้าฝนไม่เป็นใจแค่ไหน กองนี้ก็ฟ้าใส ผ่านฉลุย ด้วยไอเทมเด็ดครับนี้ มาม่าครับ อร่อยเต็มครับ เต็มคำขอ
หอมว่ะ หอมเรื่องลงหอมเรื่องลงเรื่องลงหลุม
หอมจนลืมกลับหลุม คลิปโล ขอจับใหม่
ส่งไอเทมหลอน ลุยบ้านผีดุปักหมุดโลเคชั่นเฮียน งานนี้ไม่ได้ทำเพื่อทิปแต่ทำเพื่อเธอ
พายอยากให้นัทช่วยพาย
นัทจะช่วยพายมาเลย
ไรเดอร์ สิบ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์